ตอนนี้กำลัง ออกจาริกบิณฑบาต มุ่งหน้าสู่ แม่น้ำสองสีอำเภอโขงเจียม เราเดินรูปเดียวตอนนี้ ว่า หมู่คณะได้เดินทางกลับไปหมดแล้ว ในวันนี้ที่เราต้อง บุกตะลุย แต่เพียงผู้เดียว ในวันที่เรา จะต้องเดินหน้าต่อไป แม่น้ำมูล กำลังจะไหลลง แม่น้ำโขง แม่น้ำมูลจะไหลไปชนกับแม่น้ำโขงตรงจุดที่ วัดโขงเจียม ตรงนั้น จะเป็นจุดชมวิว แม่น้ำสองสี ตรงปลายลำน้ำมูลนั้น แม่น้ำสองแม่น้ำบรรจบกันจะกลายเป็น แม่น้ำสองสี ฝั่งนั้น กำลังข้ามลำน้ำมูล น่าจะ สักสามร้อยเมตรน่าจะได้ ตรงนี้จุดนี้เป็นจุดที่กว้างด้วย ตั้งแต่ครูบาอาจารย์ไม่ได้อยู่ด้วยหมู่คณะไม่อยู่ด้วยนี่ เราก็ได้เดิน รูปเดียว แล้วก็แสวงหาซึ่งธรรม ความสงบวิเวกของเรา ไปเรื่อยๆอย่างนี้ เป็นการฝึกตนในเบื้องต้นของเรา ในการที่จะ สร้างบารมีธรรมให้เกิดมี ในจิตในใจของเรา ที่สุดแล้วเราก็ ต้องดำเนินต่อไป ตอนนี้ก็มาถึงวัดโขงเจียม ถึงแม่น้ำ จุดชมวิวแม่น้ำสองสีแล้ว แม่น้ำมูลจะไหลมาจาก ทางทิศตะวันออก ทางทิศตะวันตก แม่น้ำมูลไหลมานี่ ไหลมาจากทางนั้น แล้วก็จะมาบรรจบกับแม่น้ำโขงที่ ตรงจุดนี้ตรงที่เรือ กำลังแล่นไปนะ ก็จะเป็นแม่น้ำสองสีแล้วก็จะไหลลงสู่ ลาว ทางตอนใต้แล้วก็จะเข้ากัมพูชาแล้วก็ลงทะเลที่ เวียดนาม ตอนนี้เดินรูปเดียวจะขึ้นไปให้ถึง ให้พ้นเขตโขงเจียมก่อน แล้วค่อยหาทาง ดักลง จังหวัดศรีสะเกษเหมือนเดิม อีกเส้นทางหนึ่ง ก็ดู เผื่อครูบาอาจารย์จะได้ขึ้นมาอีก ตอนนี้ก็พัก เที่ยง แดดแรงนิดนึง เดี๋ยวสักครู่จะ เดินทางต่อ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขขอเจริญธรรม เราเข้ามาถึงวัด ถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี คลองใบนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะห้าสิบเมตรได้ ใหญ่มากๆเลย เดินเข้าไปกราบพระธาตุ สวยงามมากเลย เข้าไปกราบพระธาตุ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระธรรมเจดีย์ศรีไตรภูมิด้านใน
ว่าไอ้มันนี่จิตมันมาสิมัน มันวุ่นวายไปมันเฮ็ดให้เฮามีตกไว้เฮาอยากกันนี่เฮาเพ่งเข้าไปเบิ่งสิ เพ่งไปได้เฮาก็เพ่งไปได้ เพ่งไปได้ เฮาสิเพ่งจังไดจังนึงเฮาสิเพ่งทั้งหูเฮามันสิดัง มันสิมีเสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อยสิเฮาก็เพ่งได้ อย่างคือนี่สิเพ่งว่าเสียงมันสิ่งเดเสียงนั่นเสียงคนนั้นเว้าเสียงผู้นี้เฮาเฮาแค่ว่าเฮาน้อมจิตเข้าไปสู่ โสตาของเฮา มันก็มันก็เป็นลักษณะของการเพ่งเหมือนกัน ลักษณะของการเพ่งเหมือนกัน
อืม
เอาอย่างเป็นอารมณ์ ดังนั้น
เสียงก็คือกันนะอาจารย์
ครับ คือมันพุ่งไปสู่ความสงบคือกันนั่นน่ะพุ่งไปสู่ความสงบคือกัน มันเป็นความแยบคายเป็นความอันนี้ของเฮาที่ให้เฮาเกิดความเรียนรู้พัฒนาไปทางหน้าองค์ชาติต่างๆในลักษณะที่
ครับ
เอาแม่ว่าสิไปฟันธง
เช้าวันนี้เราก็ อยู่ที่ป่าช้า วัด ป่าสิริ ธรรมาคุณาราม เสียงการ้อง เรากำลังจะเตรียมตัวออกบิณฑบาต เดินทาง กลับจังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี พระอาจารย์ก็ได้เดินทางมา ร่วม กับเราอีกครั้งหนึ่ง ก็คงจะเดินกันสองรูปกับท่านพระอาจารย์ พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระ เมรุหลังนี้ยังสร้างไม่เสร็จ ก็เผากันอยู่ตรงนี้ ชีวิตของ บุคคลที่ตกล่วงไป ชีวิตของคนที่ แสวงหาดิ้นรน กับความ เป็นอยู่ ที่สุดแล้วก็มาสิ้นสุดอยู่ที่ เชิงตะกอนนี้ แสวงหาดิ้นรน ทุกอย่างทุกประการ เพื่อความอยู่รอด ความปรารถนาดีความ เอื้อเฟื้อ การอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อ เพื่อนมนุษย์ เป็นสิ่งที่สำคัญ ความมีเมตตากรุณา ต่อเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย เป็นคุณธรรมประจำใจของนักปราชญ์ สิ่งที่ปุถุชน ยื้อแย่งแสวงหากัน ที่สุดแล้ว มันก็เอาอะไรไปไม่ได้เลย ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ คือเชิงตะกอน
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would.
I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay